สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมคือเก่านะครับ เก่งกาจฟาดเรียบนะครับ หนุ่มน้อยอีสานในเมืองกรุงนะครับ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมานำเสนอเมนูนี้ครับพี่น้อง ตำซั่วนะครับเนาะ ตำซั่วกุ้งสดนะครับ ผสมกุ้งสุกนะครับพี่น้อง นี่นะครับเนาะ ตำซั่วกุ้งสดนะครับ ผสมกุ้งสุกครับ สองเกลอนะครับเนาะ ตำซั่วสองเกลอนะครับ กุ้งมื้อนี้ โอ้ เด็ดๆเลยครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อ มาพร้อมผักสลัดครับ เบิ่งมื้อนี้ถาดบักใหญ่เด้อครับ เกือบเต็มถาดแต่พี่น้อง บ่รู้สิกินเบิดหรือเปล่านะครับ มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ขนมจีนแบบสดครับ ขนมจีนแบบตลาดแบบสดเลยครับ เขาบอกแบบนี้มันจะแพงกว่าปกตินิดนึงครับ มีผักสลัดนะครับ มาพี่น้อง ตำแบบแซ่บๆนะครับ เดี๋ยววิธีทำเนี่ยไปเบิ่งท้ายคลิปเนาะ เดี๋ยวแจกสูตรนะครับมื้อนี้เด้อ แจกสูตรพร้อมนะครับพี่น้องเนาะ ใส่แบบแซ่บๆ พริกเผ็ดๆนัวๆ พริกแห้งพริกสดนะครับ สองอย่างเลยพี่น้องเนาะ ก็ก่อนที่รับชมก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมกันมานะครับ ขอบคุณหลายๆอีหลีครับ ขอบคุณที่เป็นเกียรติติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากนะครับนะ เป็นกำลังใจให้ผมโดยการกดไลค์นะครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับพี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ผม กดสั่นกระดิ่งพร้อมนะครับ บ่ให้พลาดคลิปดีๆซุมื้อนะครับเด้อ อ่ะ โอเคครับ ก็ใครยังบ่ทันติดตามก็มาติดตามกันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ผมเลย มาลองมึงครับ บ่ต้องเว้าหลายครับพี่น้อง แต่งพาข้าวพาน้ำมากินนำกันเนาะ ไผเห็นคลิปนี้จักโมงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับพี่น้องเด้อ เห็นคลิปนี้จักโมงแซ่บๆนำกันนะครับ คอมเมนต์มาเลยครับ เห็นคลิปนี้จักโมง ชิมกันครับพี่น้อง อันดับแรกชิมกุ้งเลยครับ เดี๋ยวขอแบบ ขออนุญาตใส่มือด้วยครับเด้อ นะ เมนูต้องใส่มือครับ สุกกับดิบครับ แซ่บพี่น้อง อ่ะ ส้อมครับ ซั่วข้าวปุ้น อ่ะ พี่น้องมา กุ้งสด แน่นๆพี่น้อง ล้างแป้งมันพร้อม บ่มีคาวครับ สองครับ สองเด้ง พี่น้อง กุ้งสุก สุกกะแซ่บแบบนึง ดิบกะแซ่บแบบนึงครับ ถาดใหญ่ๆพี่น้อง มาเด้อ กินนำกันครับ เผ็ดๆนัวๆพี่น้อง เผ็ดแซ่บ ซดน้ำไปพร้อมครับ หวานจ่วยเลยพี่น้องเว้ย อันนี้ไซส์นี่ประมาณ 200 โลละ 200 กว่าบาทครับ ไซส์นี่กำลังแซ่บเลยครับ ไซส์นี่กำลังดี ให้พี่น้องมา หลังเลิกงานนะพี่น้อง รอบดึกคือเก่าครับมื้อนี้ ผมเป็นถนัดอีสานนะครับ แต่ว่าสามารถใส่ได้อยู่สองรูปแบบนะ ใส่ได้สองทางครับ ยังคุ้ม มาพี่น้อง กุ้งเกือบโลพี่น้อง หลายครับ สุดยอดครับ สองไม้สองมือเลยพี่น้อง <laughs> จัดเต็มครับ น้ำเส้นคลุกลงไปอีกก็ได้ครับ บ่สะใจ คลุกน้ำลงไป พี่น้อง นะครับ สองตัวเน้นๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเลยเด้อ แซ่บติดตา อร่อยติดตา โดนใจ กุ้งสดกับหวาน แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้ย เมนูกุ้ง แซ่บนัว มาพี่น้องมา ลงทะเลมื้อนี้ครับ พี่น้อง สองเกลอ พี่น้องกุ้งม้วนยังดีเลย คันไผบ่มักแบบมีหางครับพี่น้องก็เอาหางออกได้ครับ กินง่ายขึ้นนะครับ กุ้งแน่นๆ เผ็ด หิวแฮงพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้อง สูตรนี้ไปเบิ่งท้ายคลิปนะครับ เน้นๆ นึบๆ เกลี้ยงพี่น้องมื้อนี้ ฟาดเรียบเป็นอีก EP หนึ่งฟาดเรียบนะครับ โอ้ย เผ็ดๆครับ โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเนาะ พี่น้องก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมมาจนจบอีหลีครับเนาะ เป็นความกรุณา ขอบคุณอีหลีครับที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะครับเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดต่อจากนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือเก่าครับ คันมักคันชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับพี่น้องเด้อ ขอความกรุณาอีหลีครับ อีกเทื่อหนึ่งครับ <laughs> เนาะ คันอยากให้ผมกินเมนูใดก็คอมเมนต์มาเด้อครับพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาหลายๆเด้อครับ ให้ผมมีกำลังใจเฮ็ดต่อไปนะครับเนาะ แซ่บครับพี่น้องเนาะ มื้ออื่นมาแซ่บๆกันใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็จากไปเพียงเท่านี้นะครับ ไปเบิ่งคลิปต่อไปนี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ สวัสดีครับ มาพี่น้องมา มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาตำซั่วกุ้งสดกุ้งสุกเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆนัวๆเด้อครับเด้อ มาแซ่บๆนำกันเด้อครับ มาเบิ่งวิธีการกันเด้อครับเด้อ เริ่มต้นง่ายๆครับ ตำกระเทียมเลยครับ นี่นะครับ โขลกกระเทียมนะครับ ใส่กระเทียมบ่ต้องหลายนะครับ โขลกกระเทียมนะครับ โขลกให้ละเอียดนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ตำกระเทียมเสร็จแล้วตามด้วยพริกแห้งเด้อครับ ตามด้วยพริกแห้งก่อนเลยครับ เฮาสิใส่พริกเป็นสองรูปแบบเด้อครับ พริกแห้งพริกสดเด้อครับพี่น้องเด้อ ตำพริกแห้งแหลกแล้วเฮาก็ตามด้วยพริกสดเด้อครับเด้อ นี่ประมาณแหลกประมาณนี้เด้อครับเด้อ ตำด้วยพริกสดครับ ตำ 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 ตำแหลกให้ละเอียดสักนิดนึงนะครับเด้อ สักนิดนึงนะครับ พอแต่แหลกแล้วก็นี่ครับ ต่อด้วยตำบักถั่วครับ ถั่วฝักยาวครับ จัดถั่วฝักยาวลงไปครับ ถั่วฝักยาวตำลงไป ตำพอแต่แตกนี่แหละครับ บ่ต้องใส่หลายเนาะ บ่ต้องตำหลายครับ ใส่ถั่วฝักยาวสามฝักนะครับพี่น้อง ตำครับพี่น้อง ตำเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยบักเขือเคี่ยครับ บักเขือเคี่ย บักเขือน้อยครับ บักเขือเทศซอยลงไปครับ นี่ เครื่องปรุงของเฮานะครับ เขือเทศสองหน่วยพอครับ เขือเทศเนาะ ตามด้วยบักนาวครับ ปาดบักนาวใส่เลย เป็นชิ้นเป็นชิ้น จะบีบบ่บีบตามใจชอบครับพี่น้อง ตามด้วยบักนาวนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตามด้วยบักขามเปียกครับ น้ำบักขามเปียกครับพี่น้อง นี่ เพิ่มความนัวอีกแบบหนึ่งนะครับ ใส่สองรูปแบบ ผมตำส่วนหลายจะใส่ประมาณนี้นะครับ ขามเปียกกับบักนาวครับพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆครับพี่น้อง น้ำปลาแดกเนาะ 2 ทัพพีไปเลยครับ เข้มข้น เข้มข้นครับ ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยครับ ผมเน้นปลาแดกนะพี่น้องเนาะ ผงนัวครับ ตามใจชอบครับ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง <laughs> น้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บหอมหวานครับพี่น้อง เอา ยั่วครับ คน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 ให้เข้ากันครับพี่น้อง ซิมเบิ่ง แซ่บแล้ว พอถ้าแซ่บแล้วก็ตามด้วยขนมจีนครับพี่น้อง ขนมจีนใส่ลงไปตามใจชอบเลยครับ ซั่วยั่วให้มันเข้ากันครับ ให้มันแตกก่อนนิดนึงนะครับ เอา ตามด้วยกุ้งเลยครับทีนี้พี่น้อง หลักๆของเฮานี่ กุ้งสุกใส่ก่อนเลยครับ ตามกุ้งสุกแล้วก็ด้วยกุ้งสดครับพี่น้อง โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่อวบๆเด้งๆเลยพี่น้องเอ้ย ไปแซ่บนำกันกับบัดนี้แหละ กุ้งสุกกุ้งสด แซ่บคนละแบบครับ แต่ว่าแซ่บแน่นอนครับ เข้ากันแน่นอนครับ ยั่วครับ บัดนี้ยั่ว คนๆๆ นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ให้น้ำปลาแดกให้อิหยังมันเข้าเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ ยั่วจักแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ โอเคครับ ประมาณนี้ก็เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย สีสันน่ากินขนาดเด้อพุ้นนะ โอ้ย น้ำปลาร้านัวๆ ไปพี่น้อง ไปเทใส่ถาดกันบัดนี้เนาะ ก็สิไปพร้อมรับประทานแล้วเด้อ ไปเทใส่ถาดกันเลยครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย พุ้นนะ เสิร์ฟพร้อมกับผักสลัดพี่น้อง เต็มถาดอะเยะ ถาดบักใหญ่ กุ้งสุกกุ้งสด กุ้งเกือบโลแล้วครับพี่น้อง โอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บคักเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ จบแล้วเด้อครับเด้อ เมนูนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยเด้อครับเด้อ สั่นกระดิ่งนะครับ บ่ให้พลาดคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ